ใครอยากเรียนต่อหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้มีสรุปรูปแบบการคัดเลือกในระบบ TCAS 65 มาฝากกันด้วยครับ รอบที่ 1 Portfolio โครงการรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬา ทีมชาติจำนวน 2 คน รอบที่ 2 โควต้าโครงการจุฬาชนบทจำนวน 10 คน และโครงการผู้มีความสามารถดีเด่นระดับชาติทางด้านกีฬาจำนวน 6 คน รอบที่ 3 Admission จำนวน 300 คน โดยใช้คะแนน GAT PAT วิชาสามัญไม่ใช้คะแนน O-NET ไม่ใช้ GPAX และไม่มีสอบสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือก น้องๆ คนไหนที่สนใจก็อย่าลืมเตรียมตัวกันด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก www.facebook.com/lawchula